Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go
สวัสดีครับวันนี้ก็พบเชนอีกแล้วนะครับกับ
สวัสดีครับพี่แบงค์ยังซ่าครับผม
พี่แบงค์ อ่าวันนี้นะครับมีเอฟ
ครับผม
ซี ครับ เอฟ ซี พี่แบงค์นะครับติดตามเพจเชนอีซูซุอยุธยาอยู่นะฮะ
ครับผม ครับผม
บอกให้มาจัดทรงร้านพี่แบงค์เลยนะครับสเต็ปนี้นะฮะเป็นตัวเกรด
อ่า
Z นะครับตัวสี่ประตูยกสูงนะครับมาจัดทรงย้ายแหนบนะครับพร้อมฝากระโปรงตัวนี้
ครับผม ครับผม รอแน่นอนลำนี้ลูกค้า
อ่า
request เซลล์น้องเชนมานะครับ บอกว่าเป็นล้อไทยนะครับยาง
ล้อไทย
หกสิบ ย้ายแหนบหนึ่งสามรอรอนะครับ
ใช่
แล้วก็เติมฝากระโปรงด้วยนะครับ
ได้
บอกเลยว่าย้ายแหนบพี่แบงค์นี่มั่นใจนะครับ งานสวยเนียนแน่นอนครับ เชื่อมแข็งแรงเป๊ะนะครับ รถที่ทำผ่านเซลเชนหรือผ่านร้านผมไปนะครับ บอกเลยว่าดูแลหลังการขายฟรีตลอดชีพนะครับ ไม่ว่าท่านจะปรับแต่งเตี้ยปรับแต่งสูงอะไรยังไงมีปัญหาเรื่องล้อเรื่องยางติดต่อน้องได้เลยนะครับ ผมดูแลให้นะครับ มีสติ๊กเกอร์ผมการันตีไปให้นะครับ
ใช่ครับก็โปรเนี่ยโปรเชนทำเนี่ยใช้เงินออกรถอยู่
ครับผม
ห้าหมื่นเก้าพัน บาท
เย็ดเคจริงเหรอโอ้โห
จริงครับแต่ก็อยู่ที่เงื่อนไขของอาชีพของลูกค้าด้วยนะต้องบอกแบบนี้นะฮะ
อ๋ออยู่ที่เงื่อนไขของอาชีพลูกค้า แต่บอกเลยว่านี่อาชีพอะไร
ครับ อาชีพพนักงานบริษัทก็จะกู้ง่ายหน่อย
พนักงานไป โอ้พูดง่ายคือห้าหมื่นเท่าไหร่
ไม่งานเงินใช่ครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทได้ล้อได้ยางได้ฝาโปรงโอ้โหรอนะครับจบแน่นอนนะครับฝากด้วยนะครับ
ครบหมดเลยจบแบบนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะครับกับพี่แบงค์นะครับหรือติดตามเพจพี่แบงค์ก็ได้นะครับ
ครับผม ได้ครับผม
สำหรับวันนี้แล้วเชนขอจบคลิปลาส่งมอบรถเพียงเท่านี้ครับเชนและพี่แบงค์ต้องขอขอบคุณนะครับฝากกดไลค์ติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับครับฝากขอบคุณลูกค้าด้วย
ครับผม
ครับผม
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man.